สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด แล้วเนาะ ยี่สิบแปด มิถุนายนก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะก็ เอ่อเนื่องจากไปต่อพรบต่อภาษีมานะครับ ก็เขาบอกว่าให้ รถของผมนะครับ ซึ่งเป็น Honda Jazz ครับ Honda Jazz สองพันสิบสาม เนาะก็ให้เปลี่ยนถุงลม ฟรีนะครับ ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเลยนะครับ พอไปต่อพรบภาษีแล้วเขาก็จะ ขึ้นเตือนเลยนะครับว่าเออให้เราไปเปลี่ยนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่เราจองไปแล้วนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยน ถุงลมนิรภัยกันดีกว่านะครับ เพราะว่า จะได้เป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับโอเค เดี๋ยววันนี้ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับ เราก็ ออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า วันนี้จะเป็นไง เพราะว่าเดี๋ยวเห็นเขาว่าน่าจะต้องใช้เวลาทั้งวันนะครับ ก็เลยวางแผนไว้ว่า ไปฝากรถไปเรียบร้อยแล้วก็จะ เขาเรียกว่าไงนะวิ่งออกกำลังกายนะครับเนี่ยดูชุดนะครับผมก็จะออกกำลังกายนะครับเช้าๆนี้กลับบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรับรถอีกทีตอนที่รถเสร็จแล้วนะครับ นี่แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ หัวเว่ยนะครับผม ฟิตสี่ Pro นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปขอตัวขับรถก่อนแล้วกันนะครับผมไปละบาย ทุกคนตอนนี้มาถึงที่ศูนย์ Honda แล้วครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู อ่าก็เปลี่ยนฟรีนะครับก็รุ่นที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสิบสี่ ครับของผมเป็นแจ๊สสองพันสิบสามเนาะ ค่อยว่าทุกคนตอนนี้ก็ได้ใบมาแล้วนะครับผมก็ได้คิวแล้วในการที่จะมาเปลี่ยนถุงลมนะครับผมแล้วก็เออเขาบอกว่าเสร็จก่อนเที่ยงเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาออกกำลังกายดีกว่าครับแต่ว่า เออเซ็งมากเลยครับเพราะว่า ฝนตกอ่ะอยู่ดีฝนตกเฉยเลยเซ็งเลยแต่ก็เราจะไม่ละความพยายามครับเพราะว่าเราตั้งใจแล้วที่จะออกกำลังกายเอ้ยลืมตั้งเดี๋ยวเราจะตั้งนาฬิกาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันดีกว่าเนาะ ไปไป โอเคครับ เริ่มออกกำลังกายแล้ว ไปลุย ตอนนี้ก็กำลังออกกำลังกายแล้วนะครับโดยการเดินเนาะไปเรื่อยๆอ่านี่คือสถานที่ออกกำลังกายของเราครับผม อ่า เอาจริงบางทีก็ชอบนะครับการมาเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ออก ไปไหนเลยเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่ตอนเรียนก็เรียนเสร็จกลับบ้านนะครับไม่ค่อยได้เที่ยวครับตอนทำงานก็ทำงานเสร็จกลับบ้านยกเว้นแบบว่าเวลา เออ เขาเรียกว่า สังสรรค์กับที่ทำงานนะครับผมก็จะมีแค่นั้นเนาะ ก็ค่อนข้าง เอ่อประสบการณ์น้อยนิดนึงนะครับก็เลย เดินออกมาอย่างนี้รู้สึกชอบเหมือนกันเนาะเหมือนได้ออกมาอยู่นอกกรงนะครับ <laughs> นอกออกออกนอกจาก safe zone นะครับผมก็ก็ดีดีเหมือนกัน โอเคก็ได้เห็นบ้านได้เห็นเอ่อคอนโดได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้สึกแบบเออก็ อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ดิ ถ้าจะซื้ออยากจะซื้อเป็นเงินสดมากกว่านะครับ ผมไม่สนใจที่จะผ่อนนะขี้เกียจมีภาระนะครับของตัวเองนะครับ ก็พยายามสร้างให้มันได้ ได้เงินเป็นเงินสดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่แบบโคตรอยากเป็น passive แล้วก็จ่ายเนาะ จ่าย ซื้อบ้าน ไม่ต้องแบบหลังใหญ่นะ ซื้อบ้านแบบแค่เล็กๆเนี่ย แต่ว่าจ่ายด้วยการเป็น เอ่อเงิน passive income นะครับผม แต่ก็พยายามหาหนทางอยู่ไม่รู้ว่าจะยังไงดี แต่มันน่าจะมีวิธีเนาะที่แบบว่า ใช้ passive ในการซื้อบ้านอะไรเงี้ย ใช้ passive ในการซื้อของที่อยากได้อะไรเงี้ยเนาะ มันจะต้องมีวิธีสิเนาะ แต่โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ เรา เดินชมรอบๆเนาะเหมือนกันแบบว่าได้เดิน ดูบริเวณที่เราอยู่เนาะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาไปเดินก่อนละกันนะครับ เนี่ยเดินผ่านเอ่อร้านค้าเยอะแยะที่เราบางทีก็ไม่เห็นเนาะ ก็ร้านขายของอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ผ่านป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นคนเนาะเวลานี้ก็เวลาที่วันเสาร์ที่เขาบางทีก็มีทำงานอยู่ด้วย นะครับแต่เราก็ ว่างจัดนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนเหมือนที่เขาบอกครับว่า เอ่อ ลากซูเปอร์แฟนยังไง <laughs> แสดงว่าว่างจัดใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะครับ ก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็คือหลังจาก เลิกงานแล้วเราก็ไป ลุยกินเนาะ โอเคขอเดินไปก่อนละกัน เซเว่นสาขานี้ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่เด้อ โอเค คนเดินมาสักระยะหนึ่งครับ ก็คิดว่าเออเราลองเปิด จี พี เอส ดูซิว่าจากที่นี่นะครับ ไปที่บ้านเนี่ย เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ เปิดดูแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ถ้าแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์เนาะก็จะใช้เวลา สิบหก นาที ถ้าขับรถยนต์ก็ไวกว่านั้น แต่ว่าถ้าเดินใช้เวลาทั้งหมด ไม่ใช่ ยี่สิบ นาทีครับ สองชั่วโมง โอ้ my god ก็ <laughs> เอาไงดี เดินแหละออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าหลังจากเดินไปแล้วสอง สองชั่วโมงจะเป็นยังไงจะถึงหรือเปล่า หรือเราอาจจะแวะก่อนนะครับ แวะก่อนพักก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่เอ่อศูนย์ฮอนด้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ดูก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน แต่ว่าถ้าเดินถึงบ้านนี่คือสองชั่วโมง แล้วเดินไปเดินกลับก็ใช้เวลาหมดสี่ชั่วโมงเลยนะ ให้ตายเถอะโรบิน เหนื่อยมากเลยนะ พลังงานน่าจะหมด โอเค ขอไปเดินก่อนก่อนนะครับ คนตอนนี้ก็เดินมาถึง สุกี้ตี๋น้อยสาขาลำลูกกาคลองสองครับ วันนี้ก็อาจจะมาแวะมาเนาะเพราะว่าเหนื่อยมากเลย แล้วก็ วางแผนว่าจะไปซื้อทองต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อเปล่าเดี๋ยวไปดูแล้วกัน เนาะเออเมื่อยมากๆเลยครับผมไปไปกันต่อ ตอนนี้ก็ เอ่อเดินมาได้สามสิบหกนาทีแล้วครับ กับระยะทางสามกิโล ไปกันต่อครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ได้รถมาแล้วนะครับผมก็ เอ่อ รู้สึกโอเคมากเลย แล้วก็เพราะว่าเขาเหมือนเขาเช็คเขาล้างรถให้เนาะแล้วก็ ได้ใบเสนอราคามา เขาเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าใช้มาตั้งนานแล้ว สองพันสิบสาม ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วอ่ะ เออ ใช้เวลาอยู่กับเรามานานเหมือนกันนะเนี่ย สิบสอง ปี ก็มันก็จะต้องมีเรื่องของการสึกหรอต่างๆนะครับ ก็มีใบเสนอราคามานะครับว่า จะต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ดีครับ สาขานี้ประทับใจมาก แล้วก็ เอ่อจากที่เขาเรียกว่าไงนะ เอ่อ เดินกลับ <laughs> ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงครับทุกคนจริงๆ ชั่วโมงห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเกือบสองชั่วโมงอ่ะในการ เดินกลับนะครับโหเหนื่อยมากเลย แล้วก็เมื่อกี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อที่จะมาจอดไว้ตรงห้างที่อยู่ข้างๆกับศูนย์นะครับผม แล้วก็ตอนเย็นเราจะมาลุยกันต่อนะครับ เดิน เดินมาเอา มอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็เออ ซื้อทองมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน <laughs> อยากอวดนิดนึง ไม่อวดดีกว่า เอาเป็นว่าซื้อทองมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว สะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ทองมันก็มีขึ้นมีลงตลอดอยู่แล้วล่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มลงมาแรงนะครับผม ก็ ช้อนมานิดนึง <laughs> โอเค ก็ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเย็นอีกทีนึง บ๊ายบาย โอเคทุกคนก็ตอนนี้เวลาหกโมงแล้วนะครับ ไม่ดิ ห้าโมงสี่สิบสามเนาะ ก็กำลัง เอ่อ เริ่มเดินทางนะครับ โดยการ ออกมาเดินนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็จะไปถึง <laughs> จุดที่เราจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไง <sighs> เหนื่อยแน่เลยวันนี้มันก็มาเดินเหมือนเหมือนมาออกกำลังกายละ ออกกำลังกายเช้าเย็น จะตายเอาแน่เลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ รถจะหายหรือเปล่า กลัวรถหายมากเลยนะจริงๆแล้ว เออ เพราะจอดไว้ ในห้าง เอาห้าง เป็นห้างบิ๊กซีนะครับผม บิ๊กซีลำลูกกาคลองสี่ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถจะหายไหม ไป ลุย โอ้ยทุกคนโคตรเมื่อยเลย ตอนนี้ก็น่าจะได้แค่ครึ่งทางครับ เดี๋ยว เหลือครึ่งทางค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง เอ่อ เขาเรียกว่า สุกี้ตี๋น้อยลำลูกกาคลองสองนะครับ เหนื่อยมาก หมดแรงเลยจริงๆ ตายเถอะ อย่าทำอะไรอย่างนี้อีกนะ ทุกคนตอนนี้อยู่ ที่คลองสามแล้วเนาะ น่าเป็นคลองสามแล้วล่ะ หมดแรงมากๆเลยจริงๆให้ตายเถอะ ก็ เหลือแค่คลองเดียวนะครับ คลองสุดท้ายแล้ว น่าจะใช่เนาะ แต่ว่าหมดแรงสุดๆเลย อย่าหาทำแบบผมนะครับ อย่าหาทำบอกเลย ไม่คุ้ม เหนื่อยเจ็บด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่ป้ายรถเมล์นะครับ เมื่อยละไม่ไหวมาก แบบว่า ล้าไปหมดเลยตอนนี้อยากจะแบบว่าแช่แช่น้ำนะ เออนั่งพักอีกสักประมาณ ห้านาทีแล้วกันเนาะ ห้านาทีเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อตอนนี้คือ เอ๊ะพัก จริงๆเมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็ขับเดินผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่า ขาตอนเย็นมาอีกรอบนะครับ เป็นร้านโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสเจ็บแซ่บเวอร์ครับไม่แน่ใจว่าเป็นของโกบอยนิกกี้หรือเปล่านะครับ ก็อยู่แถว ลำลูกกาคลองสี่นะครับใครสนใจตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ เหมือนเมื่อเช้าเขายังเพิ่งเตรียมของอยู่เลย ไว้มีโอกาสจะมา มาทานนะครับ ไปลุยกันต่อ ทุกคนในที่สุดก็มาถึงนะครับใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีกับอีกสิบเจ็ดวินาทีนะครับในระยะทาง แปดจุดสองเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม ในที่สุดก็มาถึงรถเราแล้ว <sighs> สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ทั้งขา มาและขากลับนะครับผมก็ <sighs> คืนนี้น่าจะนอนสบายแน่ๆครับตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ แล้วก็มา ตอนเย็น ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มครึ่งพอดีนะครับขอตัวกลับก่อนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็ บอกได้เลยว่าอย่าหาทำนะอย่าทำตามนะครับแต่ก็ได้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะได้แบบว่า คุยกับตัวเองอยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็ฟังพอดแคสต์อะไรต่างๆเรื่อยๆนะครับก็ได้ความรู้ อะไรมาพอสมควรนะครับได้อยู่กับตัวเอง ทั้งขาไปและขากลับก็รวมเป็นเวลาประมาณเหมือนสองชั่วโมงเนาะได้แบบทบทวนอะไรตัวเองหลายๆอย่างนะครับทั้ง ด้านความรู้ด้านความคิดแล้วก็ด้าน ความรู้สึกอะไรต่างๆเนาะได้ มองเห็นอนาคตตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับก็ หวังว่า ทุกคนจะได้ค้นพบตัวเองนะครับแล้วก็ได้เจอสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ โอเคคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอตัวกลับก่อนเหนื่อยมากๆเลยจะได้กลับไป อาบน้ำเย็นๆกินน้ำเย็นๆดีกว่านะครับผมไปไปละบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ